ยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบระดับจังหวัด ภายใต้โครงการโรงเรียนต้นแบบ ปลอดลูกน้ำยุงลาย ห่างไกลโรคไข้เลือดออก จังหวัดสุรินทร์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนเล็กๆ ในชนบทอาจดูธรรมดาในสายตาใครหลายคน แต่ที่นี่โรงเรียนบ้านหัวนาคำ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ได้รวมพลังครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชน ที่เป็นผลร้ายที่มากับหน้าฝน ไข้เลือดออก ภายใต้นวัตกรรม เด็กดีหัวนาคำ ห้า ป Stop Dengue Model ด้านที่ หนึ่ง ด้านนโยบาย แผนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหัวนาคำได้กำหนดนโยบายและการสื่อสารของผู้บริหารภายในโรงเรียน มีการสื่อสาร ถ่ายทอดนโยบายให้บุคลากรและนักเรียนภายในโรงเรียนทราบ ประชุมวางแผนดำเนินการเกี่ยวกับการควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออก โรงเรียนบ้านหัวนาคำ มีการจัดทำประกาศโรงเรียนบ้านหัวนาคำ เรื่องนโยบายการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุม โรคไข้เลือดออก มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือระหว่างโรงเรียน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระเบื้อง องค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้อง การประชุมหารือ ชี้แจงนโยบายและทิศทางการด้านดำเนินงาน มีการจัดทำแผนการปฏิบัติงาน แผนการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมโรคไข้เลือดออกเข้าไปในกลุ่มสารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อีกทั้งให้มีการจัดการเรียนการสอน มีการกำชับให้คุณครูได้มีการแทรกความรู้ด้านการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคไข้เลือดออก ในส่วนของการประยุกต์ องค์ความรู้ด้านการเฝ้าระวัง มีกิจกรรมการเรียนรู้หรือสอดแทรกองค์ความรู้ การจัดการในการเรียน การสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ ผสมผสานกับการเรียนการสอนแบบสเต็ม นักเรียนและบุคลากรมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมภายในโรงเรียน กิจกรรมการอบรมปลอดลูกน้ำยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออก กิจกรรมสเปรย์ไล่ยุงจากสมุนไพรในครัวเรือน นักเรียนได้ทดลองการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ลงมือทำด้วยตนเอง และฉีดบนร่างกายเพื่อลดโอกาสโดนยุงตัวเต็มวัยกัด กิจกรรมเกมนักสืบล่าลูกน้ำ โดยจะแบ่งทีมนักเรียนเพื่อหาแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลาย กิจกรรมวันล่าลุงยุงทุกวันศุกร์ สภานักเรียนได้นำทีมสำรวจบริเวณในอาคารและนอกอาคาร สำรวจทุกวันศุกร์ กิจกรรมเดงกีบอม สูตรกำจัดลูกน้ำยุงลาย ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ เช่น ผิวมะกรูด น้ำมันหอมระเหย ตะไคร้หอม ดอกลาเวนเดอร์ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ร่วมกันกับการใช้ทรายอะเบท ด้านที่สอง ด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านหัวนาคำ จึงได้กำหนดทางการปฏิบัติการ ปลอดลูกน้ำยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออก โดยดำเนินการสำรวจพื้นที่ภายในอาคารและในโรงเรียน ทุกๆ สัปดาห์ของวันศุกร์ ส่วนของชุมชนจะดำเนินการโดยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม มีการรายงานการสำรวจลูกน้ำยุงลายในเขตพื้นที่รับผิดชอบ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ผ่านโปรแกรม สมาร์ท อสม ได้มีการให้สภานักเรียนและนักเรียนแกนนำไปสำรวจลูกน้ำยุงลายในโรงเรียน ภายนอกอาคารและภายในอาคาร ห้องน้ำสี่หลัง นอกจากนั้นสภานักเรียนและนักเรียนแกนนำไปสำรวจลูกน้ำยุงลายในชุมชน หมู่บ้านหัวนาคำใต้ หมู่ที่สี่ ร่วมกันกับอสม ทุกๆวันศุกร์ในชั่วโมงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านที่สาม ด้านการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคไข้เลือดออก และโรคติดต่อยุงลาย มีกิจกรรมการสำรวจ และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย โรงเรียนบ้านหัวนาคำ ตามอาคารเรียนห้องเรียนห้องน้ำ สนามเด็กเล่น และพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยง ทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง กิจกรรมการสำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในชุมชน ร่วมกับอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ตามที่บ้านของผู้ปกครองนักเรียน โอ่งน้ำ บริเวณที่มีน้ำขัง และพื้นที่เป็นจุดเสี่ยงในชุมชน ทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง มาตรการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านหัวนาคำได้จัดทำนโยบาย โรงเรียนปลอดลูกน้ำยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออกเป็นลายลักษณ์อักษร และลงนามโดยผู้อำนวยการโรงเรียน มาตรการป้องกันโรคให้ครู เจ้าหน้าที่ของโรงเรียน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ร่วมกันทำความสะอาดโรงเรียน กำจัดขยะ เก็บกวาดเศษใบไม้ ตัดต้นไม้ ทำให้สิ่งแวดล้อมปลอดโปร่ง มาตรการควบคุมโรคในโรงเรียน ดำเนินการคัดกรองอาการป่วยเบื้องต้น และคัดกรองอุณหภูมินักเรียนก่อนเข้าเรียนเพื่อเฝ้าระวังการป่วยจากโรคนำโดยยุงลาย ได้มีการจัดกิจกรรมร่วมเดินรณรงค์การป้องกันโรคไข้เลือดออกจากยุงลายภายในชุมชน นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมและตระหนักถึงความสำคัญของการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ลดวงจรชีวิตของยุงในทุกระยะ นักเรียนได้เรียนรู้ถึงการปฏิบัติตนตามนวัตกรรม ห้า ป Stop Model ลดโอกาสการติดเชื้อไวรัสเดงกีจากยุงลายเป็นพาหะนำโรค ด้านที่สี่ ผลสำเร็จการดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบ ปลอดลูกน้ำยุงลาย ปลอดโรคไข้เลือดออก โรงเรียนบ้านหัวนาคำมีการจัดทำรายงานสรุปผลค่าดัชนีลูกน้ำยุงลายภายในโรงเรียน ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีการจัดทำแบบสรุปรายงานการเจ็บป่วยโรคไข้เลือดออกอยู่เป็นประจำ ผลสำเร็จการดำเนินงานของโรงเรียนต้นแบบ ซึ่งทางโรงเรียนบ้านหัวนาคำ ดำเนินงานกิจกรรมปลอดลูกน้ำยุงลาย และปลอดโรคไข้เลือดออก โดยใช้นวัตกรรมเด็กดีบ้านหัวนาคำกับปฏิบัติการ ห้า ป Stop Dengue Model นักเรียนสามารถปฏิบัติตามนวัตกรรมของโรงเรียนได้อย่างดีเยี่ยม ดังนี้ ป หนึ่ง ปิดภาชนะเก็บกักน้ำให้มิดชิด ป้องกันการเข้าไปวางไข่ยุงลาย ป สอง เปลี่ยนน้ำในภาชนะในถังอยู่เสมอๆ เพื่อไม่ให้มีแหล่งน้ำที่ยุงสามารถไปเพาะพันธุ์ ป สาม ปล่อยปลากินลูกน้ำในภาชนะใส่น้ำถาวร เช่น อ่างบัว ป สี่ ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบข้างให้ปลอดโปร่ง ลมพัดผ่านได้ ป ห้า ปฏิบัติตามทั้งสี่ปข้างต้นเป็นประจำ เพื่อป้องกันและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ แนวคิดของนวัตกรรมเด็กดีบ้านหัวนาคำ กับปฏิบัติการ ห้า ป Stop Dengue Model พัฒนามาจากต้นแบบนวัตกรรมของโรงเรียน เอ ที เอ็ม เค เอส Model สู่การประยุกต์ใช้ในชุมชนอย่างยั่งยืนได้แก่ S. Search and Survey คือนักเรียนทุกคนสามารถสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำและติดตามวงจรชีวิตของยุงให้หมดไป T. Trap and Terminate คือดักและกำจัดลูกน้ำ โดยใช้ทรายอะเบตหรือ dengue bomb ใส่ลงไปในภาชนะถาวร O. Organize and Outreach คือ นักเรียนโรงเรียนบ้านหัวนาคำได้มีส่วนร่วมในการร่วมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกในโรงเรียน และในชุมชน สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน P. Participation and Promotion การมีส่วนร่วมและการขยายผลกัน ระหว่างครูกับนักเรียน นักเรียนกับผู้ปกครอง และชุมชนในหมู่บ้านเขตบริการของโรงเรียน นวัตกรรมเด็กดีบ้านหัวนาคำ ห้า ป Stop Dengue Model ไม่เพียงแค่สร้างนักเรียนให้เป็นคนดี แต่ยังสร้างชุมชนให้ปลอดภัยจากภัยไข้เลือดออก เพราะโรงเรียนของเราเชื่อว่า เมื่อนักเรียนลุกขึ้นมาเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ชุมชนก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเช่นกัน โรงเรียนบ้านหัวนาคำ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ